อาหาร สี่ อย่างที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อสุขภาพไตที่ดี และลดฟองในปัสสาวะได้แก่ อาหารแปรรูปและโซเดียมสูง เครื่องในสัตว์ อาหารไขมันสูง และอาหารหมักดอง การหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ช่วยลดการทำงานหนักของไต และป้องกันภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของฟองในปัสสาวะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารแปรรูปและโซเดียมสูง อาหารเหล่านี้มักมีปริมาณเกลือหรือโซเดียมสูง เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง ขนมกรุบกรอบ และเนื้อแปรรูป เช่น กุนเชียง เครื่องในสัตว์ อาหารประเภทนี้มีฟอสฟอรัสสูง และพิวรีนมาก ซึ่งส่งผลเสียต่อไต ตัวอย่างเช่น เครื่องในตับ ไต หัวใจ และไข่แดง อาหารไขมันสูง อาหารที่มีไขมันสูง เช่น อาหารทอด อาหารใส่กะทิ และเค้ก ทำให้ไตทำงานหนักขึ้นในการขับกรดยูริก อาหารหมักดอง ผักดอง ผลไม้ดอง หรืออาหารที่มีการหมักดอง มักมีโซเดียม และสารปรุงแต่งที่อาจเป็นอันตรายต่อไต คำแนะนำเพิ่มเติม ลดเกลือและน้ำตาล รับประทานเกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน และน้ำตาลไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวัน ดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว รับประทานผักผลไม้ เน้นผักใบเขียว และผักตระกูลกะหล่ำ เลือกรับประทานผลไม้ที่กรดต่ำ เช่น กล้วย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยส่งเสริมการทำงานของไต